ประกาศรายชื่อแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบสี่ สาวไทยชุด VNL สองพันยี่สิบสาม ตามรูปภาพเลยนะครับ ซึ่งแอดมินเองก็ได้ทำคลิปแนะนำนักกีฬา สิบสี่ คนที่มีรายชื่อไปแล้วเรียบร้อย หาดูได้ที่ช่อง Hot Volleyball นะครับสำหรับประเด็นที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คอมเมนต์ต่างๆ นานาเยอะมาก เกี่ยวกับคนนู้นคนนี้ทำไมถึงติด คนนี้ทำไมไม่ติด blah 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 ทั้งพันทิป ทวิตเตอร์ เฟซบุ๊กมาเต็มเลยนะครับ โดดเด่นหน่อยก็จะเป็นการกลับมาของยุ้ยชิตพรกำลังมาก บอลกลาง middle blocker เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร และก็ล่าสุดนะครับ เจ้าของรางวัล middle blocker ยอดเยี่ยม วอลเลย์บอลหญิง Thailand ลีก สอง ปีติดต่อกัน ยุ้ยเขาทำได้นะ ก็รางวัลการันตีนะครับผม ถ้าแอดมินจะมองแบบส่วนตัวนะ มุมมองของแอดมินก็คือแอดมินชอบ แล้วก็ดีใจที่ยุ้ยติด ในกรณีที่แนนทัดดาวหรือว่าเตยเล่นไม่ออก หรือจังหวะไม่เข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมียุ้ยชิตพรนี่แหละ ที่จะเข้าไปทดแทน ในบางมุมบางจังหวะแต้มสำคัญสำคัญที่ต้องใช้จังหวะการบล็อก ก็อาจจะส่งยุ้ยลงไปบล็อกนะครับ เราจะได้เห็นบางครั้งตัวเซตถูกเปลี่ยนออก แล้วในสนามไม่มีตัวเซตเลย เพื่อให้มีบล็อกแล้วให้ใครคนใดคนหนึ่งเซตแทน ก็มีให้เห็นนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่ายุ้ยชิตพรกำลังมาก สองถึงสาม ปีมานี้เล่นดีมาก ดุมากขึ้นด้วย โดยอายุและก็ประสบการณ์ที่พอกพูนสั่งสมมานาน ปีนี้นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว แข็งแกร่งที่สุดแล้ว สวยด้วยนะ ถูกใจด้วย คนต่อมานะครับ วิภาวี ศรีทอง ต้องบอกว่ารายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา วิภาวี ศรีทองคือเล่นดีมาก นิ่งและก็มีสมาธิ เล่นดีจนพาทีม Diamond Food เข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ ปีนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะบอกว่าวิภาวีไม่เหมือนเดิมแล้วนะ รายการนี้นะครับก็จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถอีกทางหนึ่ง ในกรณีที่โค้ชเรียกวิภาวีลงไปสลับสับเปลี่ยน ถ้าทำได้ช่วยทีมได้ ได้ยืนทีมชาติ สิบสี่ ตัวจริง ยาวนานอย่างแน่นอน อนาคตสดใสนะครับ วิภาวี ศรีทองก็จะไปเล่นลีกเกาหลีใต้ด้วย โดยแมตช์แรกของสาวไทยนะครับ จะทำการแข่งขันวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ประเดิมแมตช์แรกเจอกับอิตาลี ซึ่งอิตาลีเขาเป็นแชมป์เก่าทุกคน โดยอิตาลีนะครับก็ทำการซุ่มซ้อมอย่างหนัก แล้วก็ได้อุ่นเครื่องกับโครเอเชีย แคนาดา แล้วก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตทั้งสองครั้งเลย โดยแมตช์ที่ไทยจะเจอนะครับ ไม่มีรายชื่อของอีโกนูซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ขอพักก่อน ซึ่งสนาม สอง สนาม สาม อาจจะมีอีโกนูนะครับ นำมาซึ่งคอมเมนต์ชาวไทยที่มีความหวังว่าไทยเราอาจจะชนะอิตาลีก็เป็นไปได้ ซึ่งไทยเราก็เคยชนะอิตาลีมาหลายครั้งนะครับ ก็มีโอกาส สนุกทุกคนรอดูนะครับ ในขณะที่ดาวิเต้ มาซันติ โค้ชของทีมอิตาลีก็ได้ออกมากล่าว พูดถึงประเทศไทยด้วยนะ เขาบอกว่ารู้แหละว่าต้องเจอกับทีมชาติไทย ซึ่งเราได้เตรียมความพร้อม เตรียมความมั่นใจเป็นอย่างดี และเราจะทำผลงาน ในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยได้ดีอย่างแน่นอน ในความหมายของโค้ชก็คือ เขามั่นใจว่าเขาชนะไทยอย่างแน่นอนครับ โค้ชอิตาลีพูดประมาณนี้ แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่าเราจบการเตรียมทีมของเราด้วยความแข็งแกร่ง และผมก็เห็นนักกีฬาของผมทุกคนมีความมุ่งมั่น มีแรงบันดาลใจ มันทำให้ผมมั่นใจว่าถ้าทีมของผมรักษาความมั่นอกมั่นใจทัศนคติดีๆแบบนี้ได้ เราจะเริ่มต้นได้ดีกับเนชั่นลีกในแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทย เราจะทำได้ดีอย่างแน่นอนครับ ผู้ฝึกสอนอิตาลีได้กล่าวมาแบบนี้ ก็รอติดตามนะครับ มาแน่ๆ วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก โอ้ยตื่นเต้น แอดมินเองตื่นเต้นมากนะครับผม แล้วทุกคนล่ะ มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับโอเคนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย